ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมกราบสบายดีพี่ๆน้องๆสุขูสุคนเด้อครับตอนนี้ก็อยู่ดงอยู่ป่าครับพี่น้อง มาหาเห็ดครับพี่น้อง มาหาเห็ดครับพี่น้องเห็ดดินเห็ดกอเห็ดหยังเอาเบิดครับนี่พี่น้อง เห็ดก็ได้หลายเติบอยู่แหละพี่น้อง หาเลาะอีกครับ มาเห็ดครับพี่น้องนี่พี่น้องก็ได้หลายเติบอยู่เด้ นี่พี่น้อง ผมมีคลิปเห็ดหยังคือเก่าครับมันนี่ มาหาเห็ดครับพี่น้อง มาหาเลาะเบิ่งเห็ดดินเห็ดกอครับพี่น้อง ผมมีหยังกินครับ เห็ดดินเห็ดกอเห็ดน้ำหมากครับเอาครับพี่น้อง เห็ดปวกยังบ่ออกครับ ถ้าเบิ่งดอกถ้าเบิ่งดอกต่อไปครับพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วผมเหยียบครับสองดอกครับ นี่พี่น้อง เหยียบไปสองดอก หักหมดเลยครับพี่น้อง นี่ บ่เห็นครับพี่น้องเอ้ย ก็เลยเหยียบครับนี่ แม่เบิ่งบ่ดีครับพี่น้อง เห็นนี่แหละครับดอกหนึ่งครับพี่น้องโอ้ย นี่พี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ เห็ดครับพี่น้อง มาเลาะหาเห็ดครับพี่น้องมันนี่ผมมีแนวกินครับ เดี๋ยวไปเอาเสียมก่อนพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับมาก็มาแต่หาเห็ดครับพี่น้องได้อยู่ครับเห็ดก็ นี่พี่น้อง หมูเห็ดยังแน่ <laughs> หมูเห็ดพี่เบื่อเลยเห็ดยังครับพี่น้อง นี่พี่น้อง มาแต่หาเห็ดครับมันก็นี่พี่น้อง ได้เห็ดดินเห็ดกอเห็ดยังพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่พี่น้องจักเห็ดยังบ่ฮู้ หนามันสีสีม่วงๆครับ หมูเห็ดยังพี่น้อง หนานเป็นสีม่วงครับ ก็ได้อยู่ดอกครับพี่น้อง นี่เห็ดขี้ควายครับพี่น้อง ซีแมนอยู่บ่
เนี่ยขี้กล้วย
<laughs> เห็ดขี้ควายแล้วกัน นี่พี่น้องได้บ่หลายครับมันนี่ หาเห็ดคือเก้าครับพี่น้อง หาก็มาครับเมื่อยครับนั่งสักพรเดี๋ยวก็ ดำหน้าครับพี่น้อง
มึงไม่จะถ่ายเอาคอยนะ ไม่ออกกล้อง
แล้วก็ได้แล้วก็ได้ ได้หน่อไม้น้ำครับนี่สองสองหน่อครับ หน่อไม้สองไผ่ครับพี่น้อง สองนอครับพอดีแกงครับพี่น้อง
เมื่อยเลย มันแดดเลยเสมอ มันจะบอกขี่บอกขี่ใจหน้าไปดังไม่ใกล้โอ้ย
ลงดำไห้ดำหน้าครับพี่น้อง ขาดไว้แล้วครับ
ดับ
หากมาหอด
แดดนี่
หากมาหอดแล้วก็นั่งเศร้าเมื่อยก่อนครับพี่น้องนั่งพักผ่อนก่อนครับ พี่น้องแซ่บเนาะพี่น้อง แกงใส่ใบผักติ้วใบผักอีตูครับพี่น้อง ก็
นี่แล้วรถเอาขึ้นแล้วว่ารถฮะ
บ่มีคอนเทนต์คือเก่าครับพี่น้อง บ่มีคอนเทนต์หยังสิถ่ายครับมื้อนี้ ถ่ายให้เบิ่งวิธีการดำไร่ดำนาครับพี่น้อง
ลมนี่เห็นหัวอยู่
เหลือให้แรกครับพี่น้องเหลือให้สุดท้ายครับพี่น้อง
หน้าเราขี่ ขี่ใกล้นี่
เหลือให้สุดท้ายครับนี่ เหลือให้นี่ก็ดำให้นี่แล้วก็แล้วแล้วครับพี่น้องเขาไปดำอยู่ในครับบัดนี้ เมื่อยครับพี่น้องไปเลาะดงเลาะป่ามาครับ ก็ได้ดอกครับเห็ดกะนี่พี่น้องเห็ดดินเห็ด เห็ดหนามองครับพี่น้อง เดี๋ยวสิลงดำไห้ดำหน้าครับพี่น้องเอากามาแล้วครับ แล้วก็ได้เห็ดเพาะผายนะครับพี่น้อง นี่เห็ดเพาะผายพี่น้อง เห็ดเพาะผายครับ เห็ดเพาะหนังนะโมเมนต์เห็ดเพาะผายเห็ดเพาะหนังนะ เห็ดอย่างนี้เห็ดขี้ควายบ่แม่นบ่
อืมอืม
กินได้บ่
เอออันเฮ็ดขี้กล้วยกินได้ เอาให้ใช้
นะอันนั้น ใกล้กว่าพอ เดี๋ยวเห็ดก็ได้สำนี้ไปหาหล่อพี่นางได้น้อยกว่านี้อีก
เออ
พี่นางได้แต่เห็ดเพาะ พี่นางไปหล่อ
เบิ่ง
จะเห็ดหยังเห็ดเห็ดเห็ดหนามองบ่
ไม่ใช่เออเฮ็ดหน้ามองอันนี้ฮะ เฮ็ดหน้างัว อันนี้เฮ็ดอัน เฮ็ดแหละเฮ็ดอัน
เห็ดแหล่เพียงสีเหลือง
เฮ็ดอันนั้น
เนาะเห็ดเพียงนี่พี่น้องเห็ดพี่เบื่อบ่ครับ
เฮ็ดอีสังว่าลืมสื่ออันนี้นะเฮ็ดอะไร
เห็ดพี่จัง เห็ดข่าบ่
เออ
อันเห็ดข่าพี่น้อง
ไปแล้วหน้าไปเก็บเอาจะนั่งแล้วล่ะไปขุดไม้นะ
เมื่อจีป่น หน่อไม้ก็
เสื้อเพชรนางฟ้าเอาแจงให้กระดูกหมูน่ะ
เออ ต้มมัน
อืมเอาไปต้มให้หมูบ่
อ้าวเพื่อนอันนั้นได้ผู้เฒ่าเห็นมันขายเห็นบ่เมียบักกันนะฮะ
ต้มให้หมู ขาย
เมียบักไม้ฮะบักไม้บ่
เฮ็ดหยัง
อียังอีหู้บ่ เข้าไปยัง
พี่น้องดำให้ดำหน้าครับ มาแต่หาเห็ด ดำหน้าครับพี่น้องดำหน้า
แล้วมันล่มใส่น้ำต้มมาสวง
<laughs> โอ้ย ดำหน้าพี่น้องดำหน้า ดำหน้าพี่น้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละ <laughs> สิเริ่มเลย จบคลิปเนาะพี่น้องเนาะไม่ต้องเบิ่งกันดำหน้าแล้วครับนี่พี่น้อง จบคลิปแล้วครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำด้วยครับ เมื่อยพี่น้อง ผู้มีแรงที่ถือเลยครับ